สวัสดีค่ะ ทุกคนอยากรู้จักเองได้ไหมคะ ลุงตี้ซื้อมาให้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ โอเคไหมคะ
ต่อ
ทุกคน วันนี้เราก็มาเปิดกัน อืมโอ้ย ออกมาเดียวจัง โอ้โหเป็นเอลซ่าอย่างนี้เลยนะ โอ้โห สวยจัง นี่เราเอาออกไม่ได้เดี๋ยวเราให้ดูก่อน นี่มีแว่นด้วยก็มีกระเป๋า
นี่
ก็มีชุดเอลซ่าด้วยนะทุกคน
อย่างนี้
วันนี้เราก็ อ้าว อันนี้หลุดเหรอ แต่มันใส่กันเลยใส่ตรงไหนเนี่ย
กระเป๋าหรือเปล่า
กระเป๋าของผู้ใหญ่นะคะ
ไม่ใช่นี่หูกระเป๋าหรือเปล่า
อันนี้ของของกระเป๋านะคะ เราอะ วันนี้เรามา แกะกันเลย อันนี้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่ แกะให้นะคะ
โอเค
โอเคไหมคะทุกคน อันนี้มันใช้แหยบมือได้ด้วย
โอเค
เย้มาตี รับแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะทุกคน นี่มันมีเสื้อให้หลายอย่างเราไม่ใช่เราไม่ต้องเอาชุดอันนานะคะมันไม่ใช่ชุดเอลซ่าเราชุดนี้ละค่ะ ไม่สวยเกินค่ะ วันนี้เรามาใส่ดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ตอนแรกเราก็หา ข้างหลังก่อน นี่ทำมันแค่ข้างโบ มันจะสวยนะ นี่มันถอดแล้วก็ถอดเป็นชุดเอลซ่า อย่างนี้ ใส่ชุดเอลซ่าก็เอาออกมา มันก็เป็นอย่างนี้ เขาก็เลยก็ต้องใส่ตรง หัวก่อน หัวใส่ไม่ได้เราก็เอาขาตรงไว้ก่อน แล้วก็เอาใส่ไปเลย เราใส่อยู่นะ นี่ทุกคน เอ้า เป็นกระโปรงเหรอ นี่ดึงก่อนดึง นี่มันจะเป็นชุดยังแรกเหรอ นี่ก็ใส่ได้แล้วนะ อือหือสวยมากเลย อืมเป็นกระโปรงเหรอทุกคน เอ้ย ทุกคน ช่วยหน่อยดิ ไม่ มันใส่ได้แล้ว ตอนแรกเราก็ถอดตรงนี้นะ นี่มันเดินได้ด้วย นี่นี่นี่ แล้วก็ชุดเอลซ่าอีกอันหนึ่งใส่ไว้ เอ้า อันนี้หลุดนะ นี่มีนี่ไม่ใช่ชุดเอลซ่า นี่เราก็เอามาใส่ตรงนี้กัน นี่เราใส่ตรงนี้ แล้วก็เรียงไว้ตรงสวยๆ นี่เรามีบ้านให้ทุกคนเรามีบ้านให้ทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอใส่ชุดก่อน แล้วก็ตอนนี้ใส่ก่อน เดี๋ยวจะไว้ให้เป็นบ้านอย่างนี้นะคะ ยังไม่ออกมานะคะ ทุกคนก็ต้อง ดูของเรานะ ไม่ต้องให้ห้ามดูช่องอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวทุกคนก็ต้องกดให้เรานะ คนก็ต้องกดไลค์ให้เรา อันนี้เราก็ต้องไม่ต้องเอาไปเราก็เอามาใส่บ้านเลยค่ะ บ้านอย่างนี้นะคะ มันจะมีถึงมีบ้านอย่างนี้ ใส่เรียงแบบนี้ นี่ ทุกคนเรามาทำบ้านกัน นี่บ้านสวยไหมคะ คนเรามาทำบ้านให้เอลซ่ากัน ไม่ นี่ไงคะกระเป๋าของเรา อันนี้เป็นกระเป๋าของเรานะก็เอาไว้ ของเรา เอลซ่าก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนให้มันสวย ทุกคน ทุกคนจ๋า ทุกคน ปิดตาก่อนนะคะทุกคน ทุกคนปิดตา ทุกคนปิดตานะคะใช่ไหมคะทุกคน เอลซ่าโบนะคะ เอลซ่ายังไม่บอกว่าหอมนะคะ ทุกคนปิดตาให้หมดก่อนค่ะ คนก็ถึงโป๊เห็นเอลซ่าโป๊ตุนได้นะคะ นี่ ทุกคนลืมตาค่ะ นี่ชุดเอลซ่าสวยไหมคะนี่ กระโปรงยาวด้วยค่ะ ทุกคนอันนี้เราก็มาใส่ เหมือนเดิมกัน นี่ นี่นี่ นี่ไงล่ะคะทุกคน เอ้ย ว้ายชุดเอลซ่ามันน่ารัก นี่ ทุกคนชอบไหมคะ นี่เอลซ่าอย่างนี้มันสวยนะ นี่ทุกคน ก็ต้องใส่ให้สวยก่อน ทุกคน จ้ามองค่ะ คน เอาซื้อเอลซ่าสิ ด้วยกัน เกิดชุดจุดท้าย กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ให้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ